ไปดูกันต่อกับจักรยาน BMX Racing มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศก็คือเอโกเมสุขประเสริฐนักปั่น BMX Racing มือหนึ่งของไทย แล้วก็เป็นนักปั่น BMX ชายคนแรกของไทยที่คว้าตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส ในโควต้าแชมป์ทวีปเอเชียด้วยค่ะ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าเอโกเมสู้อย่างเต็มที่นะคะ ก่อนปั่นเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 2 คว้าเหรียญเงินมาครอง แล้วก็เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยได้เหรียญรางวัลนี้เป็นครั้งแรก เหรียญทองนะคะเป็นอาซุมินากาอิจากญี่ปุ่นนะคะ ในส่วนของเหรียญทองแดงนี่เป็นแพทริกเบนจากฟิลิปปินส์ค่ะ
ก็ แอบเสียใจนิดๆครับ แต่ก็เราก็ เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ก็ได้เหรียญเงินครับ ก็ พยายามดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็ เราสู้ได้ครับ แล้วก็พยายาม หาช่องแซงครับแท็กสองแต่เราก็ อยู่ในสุดแล้วครับ เรากลัวฟาวล์ด้วยครับ เพราะว่ามันจะเหยียบเส้นขาวแล้วครับ ก็เลยแบบเบาหน่อยหนึ่งเพื่อ ให้ได้เหรียญครับถ้าแบบแลก มากกว่านี้ก็อาจจะล้มได้ครับทั้งคู่เลยครับ ก็ ดีใจครับก็ทำ เหรียญได้ครับฝากพี่น้องชาวไทยทุกๆคนครับ แล้วก็ ทำเหรียญให้สมาคมจักรยาน ได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนครับ ที่คอยติดตามพวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเราแล้วก็ คอยสนับสนุนพวกเราครับ ขอบคุณ นายกสมาคมครับเสพลเอกเดชาครับ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ ขอบคุณสตาฟทุกๆคนครับ ที่อยู่ข้างล่างที่ไม่ได้เอ่ยนามครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ